มาครัวหลังบ้านครับ มาเพิงครับมาเดี๋ยว ปาดหางมังไง พาอาจารย์มาเพิ่มเรามีของดี เชฟบุตรอยู่ล่าง
เจ้าติดหัวแน่เลย
ก็เหมือนต้นดำปลาแหละ
เอาเบิ้ง
ฮะ
เออนั่นแหละ ได้ได้นั่นแหละ กด กดไทยยัง
กดแล้ว
มาจนทำพูดแล้ว
โอ้
ว่ากล่องขึ้นหัวเลยเป็นกล่อง
เอาง่ายกรุ๊บอยู่ เดี๋ยวรออาจารย์บี้ก่อนให้สัญญาณคบเพลิงก่อนครับ
โอ้ผมโทรก่อน
<laughs> คือบอคบเพลิงอาจารย์
ขึ้นไฟเนี่ย
ไอ้บุตรไอ้ข้างตรงข้างกำแพงนั่นแหละไอ้ตัวที่มันจะติดอะ
มันแหน่นโคตร เอาตั้งไว้อย่างนั้นก่อนจาบี้
โอ้ โห ล่างยังอยู่กับคบเพลิงอยู่ครับ ไป
เดี๋ยวฟอกไว้ละที่
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เออสุมมาตัวล่างเอาไว้วุฒ ตัวนั่นแหละ ง่าก็พอดี เออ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  ไฟอีกไฟอีก ฮะ ยังหมดเต็มขับมาได้ครับ เอามีดก่อน ควันไม่พอควันไม่พอ
แต่เพื่อนน้อย
ถามมันก่อน อุ้ยเป็นเป็นแนวได้จาน อุ้ยติดงามไหม
หวานบ่ล่ะ เอาควัน
เออควันมาแล้วครับควันมาแล้ว ต้องการแบบนี้แหละ อย่าขาดเด้อควันอย่าให้ขาด โอ้เต็มดางดีจังวะ เต็มดางดีเท่าวะ
เราหันหน้ากล้องมาทางนี้โยไปบอก กล้องที่อยู่เป็นบ่อน
เปิด
กดหน้ากล้องลงอีก ไป
โอ้ยไปไกลแท้
ลงอีกกดลงอีกกล้อง
โอ้ ควันควัน
ควันควันควัน
โอ้เต็มงามเลยครับ
มาเร็วพุทธ
เนื่องจาก ประคุมาหน่อย หันครึ่งก่อนครับ โอ้ ไทยอยู่ตารางกับรุ่นน้ำอยู่ ไทยทั้งเทิงก็ คงเคงคงเคงอยู่ไหม โอ้ย ง่ามมะม่วงครับมันจะอ่อน ควันควันควัน ควันบ่พอควันเสียอีกแล้ว มันที่ มันมีนักกวนมาที่เริ่ม โอ้ เริ่มจากเมื่อยแล้วล่ะ โอ้ย
กดหน้ากล้องลงอีกจังหน่อยนึงเนี่ย
กดแล้วกดแต่หนามั่วเลยเนี่ย เอา
กล้องที่หวาน
เร็วแล้วครับ โอ้ยท่านผู้ชม เป็นได
ได้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว เอาเหลือไว้แม่มัน มาชิมนี่เลยครับ มันจะค่ายในจังหน่อย ปลาหย่อนลง บ้านนี้
โอ้โหมันมาเลยตอนนี้ดูดิ
บัดควันที่มาเบิกโอ้ยบัดเลี้ยวเลี้ยวควันจังมา
วัดทางเป็นการ
เอาหย่อนลงไป
มาได้อยู่เลย
อยู่ตรงควันพอดี
อ่ะไปแล้ว ไปเลย สบายจัด
สาวเสือกลงไป พอแล้วควันอ่ะพอแล้ว จบการแสดงแล้ว เอาเสือกมันมัดคอเจ้าของอยู่อันนี้อามเงย
บีเอามาแม่
คุณบอกมีของดี
บินว่อนอยู่บัดนี้
ไฟบ่ติดดิ
<laughs>
ของดีไฟบ่ติด
ยังก็
ของ
ได้แล้ว
กระสุน
ของดีไรพวด
ครับเพิ่งคุณผู้ชม เออ ด่างกำลังอ่อนๆเลยครับ นี่เบิ่งนี่ด่างอ่อนๆเลย
นี่นี่นี่
โอ้อย่างสวยเลย
เต็มเลย
เออ
เต็ม
เนี่ยเอามาใส่มั่งพี่เดี๋ยวมันโดน
เอาออกไปพูดก่อนทั้งรถพูดไปเอาออกไปรถก่อน
เอาไปทั้งลุ่มอยู่ไป
ไป ของเซียนบีดีครับมือนี้ เซียนจง
เป็นยังครับ
เซียนจงคือสิรอดอยู่หรอกถือกอยู่บ่ ถือกอยู่
คุณลอง
แสดงว่าของเซียนบีเบิดเบิดของแล้วคาถาเบิด โอ้แต่ด่างงาม น้ำหวานงาม
สวย
ไปมั้ง โอ้ย
นี่ครับโอ้ด่างจน
ร้อนที่ไหน
ตอมหัวอยู่บอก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 
โอ้ถุงมืออะไรยังไม่รอดอีกเหรอ
กำลังพอกินเลย
โอ้ ถากล้อง
มัน
ร้อนเพราะรอกล้องนี่แหละ
เออจานบีโชว์หน่อยดู
แผลออกแผลออกอุ้ย
นี่ครับ
แผลออกระวังแม่มัน
มันจะเข้าไหมล่ะ
เออนี่
โอ้เต็มงามเลยครับ
งามแห้งกำลังขาวๆอ่อนเลยถึงหัวน้ำหวาน น้ำหวานบนใหญ่ปานใด
อืม
อืม อืม หวานเจี๊ยบครับ หุ่นควันกุ๊บ
มาควันอย่างนี้
<laughs> ย่ามคนขึ้นบกควันเลย
จะสำลักควัน
ตอนควันหมดมันเล่นกูอยู่นะ
เออ
ตอมปั๊บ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 อยู่
อืมตีร้องอันนั้น
ใส่แว่นเนี่ย บอกเอาควันนี่นี่นี่หนึ่งแม่ครับ ปากโบโพงมาเนี่ย เอา วุดวุดมาวุด
ไม่แล้วแม่นี่แล้วไม่แล้วจะไปกลัวมัน
นี่ <laughs> เสียนดีเอาไปต้องไปกลัว
กระขาดี
เออโอ้ตัวอ่อนๆมันแตกออกไหม